Blippy talkaci won't amo ว้าวคุณพึ่งดูท่าทางจะกำลังยุง่งนั่นก็เหมือนกันนั่นก็ด้วยทุกตัวยุ่งกันหมดเลยเอ๊ยกเว้นตัวนั้นพึ่งพวกนั้นกำลังวุ่นกับการทำน้ำพึ่ง อืมฉันสงสัยจังว่าพึ่งทําน้าพึ่งได้ยังไงใช่เข้าไปในรังพึ่งกันเถอะฉันต้องมีปีกแล้วก็แขนขุดยืนยันปีกแขนขุดเปิดบลิปปี้เซชั่นบลิปปี้โมบิลพร้อมออกผจญภัยแล้ว ตอนนี้เราต้องทำตัวเหมือนพึ่งและเล็กเหมือนพึ่งด้วยย่อส่วนแล้วนะ <c oughs> ใช่เลยแท็บพึ่งอย่าลิ้นเข้าไปในดอกไม้สวัสดีครับผมชื่อบลิปปี้นี่คือแท็บผมสงสัยว่าคุณทำน้ำพึ่งได้ยังไงครับ สวัสดีบลิปปี้ฉันชื่อบีจอนที่นี่คือแหล่งของน้ำพึ่งเลยละ่ะอ๋อฉันใช้ลิ้นของฉันดื่มน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ชาวพึ่งเริ่มต้นการทำน้ำพึ่งแบบนี้เอาละ่ะได้เวลาบินไปที่รังพึ่งกันตามฉันมาเลยคงรู้นะว่ามีพึ่งทำงานอยู่มากมายโรงงานน้ำพึ่งดีๆนี่เองคุณบีจอนทุกตัวกำลังเคี้ยวน้ำหวานกันอยู่หรอครับใช่จ้ะ เคี้ยวให้ทั่วทำแบบนี้ทุกตัวน้ำพึ่งนั้นจะต้องเหนียวพวกเราก็เลยต้องเคี้ยว <c oughs> ฉันพูดคล้องจองอีกแล้วแล้วเมื่อคุณเคี้ยวแล้วก็จะได้น้ำพึ่งเั้นเหรอครับเปล่าจ้ายังมีอีกขั้นตอนเมื่อเคี้ยวแล้วก็กลืนลงท้องฮเมื่อน้ำหวานอยู่ในท้องก็จะกลายเป็นน้ำพึ่งแล้วเราก็เอาไปใส่ในรวงพึ่งรวงพึ่งหรอครับ ใช่จ้าเราเก็บน้ำพึ่งไว้ในรวงพึ่งฉันอยากลองชิมน้ำพึ่งสักหน่อยแย่เลยการกระพือปีกจะช่วยให้น้ำพึ่งเหนียวแม้ว่ามันดูตลกทีเดียวคลองจองอีกแล้ว,ว,วใช่แล้วแท็บฉันได้คำตอบสำหรับคำถามของฉันแล้ว พวกพึ่งทำน้ำพึ่งได้ยังไงพึ่งจะดูดน้ำหวานจากเกสรดอกไม้เคี้ยวเก็บเอาไว้ในท้องจากนั้นใส่น้ำพึ่งไว้ในรวงพึ่งแล้วกระพือปีกใส่น้ำพึ่งอัปโหลดคำตอบเลยแท็บลาก่อนครับคุณบีจอนผมพึ่งคุณได้จริงๆครับบายบายเยี่ยมเลย